สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft Serve Smilekrub เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยว part นี้เราจะไป จับแกะกัน จับแกะ ซึ่งแกะที่ว่าเนี่ยอยู่ไกลมากนะครับ คือผมไปสำรวจทางมาละ พยายามหารอบบ้านแล้วมันไม่มีจริงๆครับ ต้องไปเอาที่บ้านพี่แคทเนาะ แกะใน Protect Zone น่ะแล้วก็เดินมาบ้านเนี่ยผมก็จดพิกัดนะครับ เมื่อกี้เปิด F3 ไว้ใช่ไหม คือผมเดินจากบ้านพี่แคทมาตรงเนี้ย แล้วก็กะระยะว่ามันมาได้หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่ามันก็มาได้นะ ผมไป set home ไว้ตรงนี้ นี่นะครับ หลังบ้านพี่แคทนะ ไปก่อนผม set home ไว้ไกลไปหน่อย นี่คือผมลงมาจากบ้านพี่แคทนะครับ คือแบบกะแบบตรงไปที่บ้านเราอะ จดพิกัดแล้วก็ตรงไปที่บ้านเรา เดี๋ยวมีน้องคุยด้วย หยัง แล้วก็ตรงไปกะว่ามันคงเจอแกะสักตัวหรือ2ตัวนะครับ ระหว่างทางไปบ้าน ปรากฏว่าไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยสักตัวฮะ ระหว่างทางไปบ้าน ซึ่งก็โคตรเซ็งครับ ตอนนี้มีกิจกรรม TNT Run นะฮะ แต่ว่าผมเข้าไม่ทันเนาะ เข้าไม่ทันก็เลยอด แกะผมอยากได้แกะขาวอ่ะ เห็นอยู่ มีตัวเดียวเหรอ มีแกะขาวตัวเดียวเหรอ คือใช้วีดล่อไม่ได้นะครับ ช้าเกินไปเนาะ เวลาเดินน่ะ เดี๋ยวจะลองใช้วีดดู ลองดูแล้วกันเนาะ อาจจะได้ก็ได้ Hey you Come on man Come on Come on man คือถ้ามีสีขาวตัวเดียวก็ลำบากนะครับ ถ้าสีขาวผสมเทามันจะเป็นยังไง เอามาสิลูก โอเค งั้นจูงมาก่อนแล้วกัน มาเน่ จูงไกลก็ไม่ได้นะครับ สายมันจะหลุดเนาะ มา มันก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ บ้านเราอยู่ทางนู้นนะครับ ทางนู้นนะฮะ ถ้าสายจูงจมน้ำไปนี่ผมร้องจริงอะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย คือจริงตอนทุ่มหนึ่งผมจะมาประมูลขายไอ้ธนูนะครับ ประมูลขายธนูที่ผม enchant มาได้เนาะ ที่ part ที่แล้วอ่ะ มานี่ ไปลากตัวนี้มาด้วยได้ไหม หนู มานี่ โอเคหรือมันจะไม่มา เอาไปตัวเดียวก็ได้อะ ถือดาบรอเลยมา โอ้ยผมจะเอาเขาไปยังไงให้ถึงบ้านเนี่ย คนข้างบ้านผมก็ดูเหมือนจะไม่อยู่นะผมพยายามไปหาเขาหลายรอบแล้ว เขาไม่เคยจะอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ไปไหนกัน มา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  โอเคก็ตรงนี้ก็คงจะนานพอสมควรนะครับกว่าผมจะไปถึงบ้านเนาะ เพราะงั้นผมจะ fast forward นะฮะ ผมจะ fast forward ไปแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ บ้านเลยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรน่าตกใจผมก็จะพอสให้นะครับโอเค เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว เห็นบ้านหลังนี้ไหมบ้านหลังนี้คือบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านผมนะฮะ มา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 ขึ้นมาเจ้าแกะขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โคตรใช้ความพยายามเลยในการจับเนี่ย ผมว่าผมมาผิดทางแฮะ นี่ผมกำลังเดินอ้อมนะเนี่ยแต่ช่างมันเถอะมาแล้วก็มาเลยนะฮะ ในที่สุดก็มาถึงสักที น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย อย่าขวางสิเจ้าแกะ มานี่ จะไปไหน อีกว่าจะถึง โอเคก็ได้แกะตัวแรกมาไว้ในครอบครองแล้วนะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมคงไม่ได้อัดอะผมคงไปเดินหาเองนอกรอบดีกว่าเนาะ บ้านพี่แคทก็มีแต่เอ้ย <laughs> บ้านพี่แคทก็มีแต่สีเทาแล้วก็สีดำนะฮะ สีเทาสีดำสีน้ำตาลนะครับซึ่งมันไม่น่าจะผสมออกมาได้เป็นสีขาวเนาะคือผมต้องการขาวกับขาว2ตัวนะครับมาผสมกันนี่ขาวไหมเนี่ย ต้องการขาวกับขาว2ตัวมาผสมกันเพื่อให้ได้ขาวก่อนแล้วค่อยทำเป็นสีอื่นนะครับเดี๋ยวคงต้องไปหาที่อื่นหรือไม่ก็ อาจจะตัดสินใจซื้อนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ดูตังค์ผมนะครับ อีวายผมมีตังค์อยู่587สมายนะฮะ ซึ่งแม่งแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก ตอนนี้ยังรู้สึกจะยังมีกิจกรรมอยู่หรือเปล่า น่าจะยังมีกิจกรรมอยู่นะ ก็คือวันนี้ผมจะมาขายธนูอันนี้นะฮะ ธนูไฟนะฮะ ธนูไฟจาก part ที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้ขายเลยมารออัดนะครับ นะฮะ Unbreaking 3 Flame 1 แล้วก็ Power 4 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประมูลกัน ตั้งราคาขายผมคงไม่รู้เวลา ไม่รู้ราคา ขอได้สัก1,000นะ ขอให้ได้เกิน1,000นะครับ จะได้เอามาซื้อแกะอีกตัวเนาะ เพราะว่าเงินผมก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอยู่ละ โอเค วิธีการขายในเซิร์ฟนี้ก็ ง่ายๆนะครับ จะต้องคุยกันเอาแต่คนเยอะขึ้นแล้วฮะ โอเค ผมจะเริ่มประกาศขายแล้วนะฮะ What? เกิดอะไรขึ้น Survivor นี้รู้สึกจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า คือถ้าธนูผมหายนะ ถ้าธนูผมหายนะ ก็คงต้องแจ้งนะฮะ <laughs> คงทำอะไรไม่ได้ มันคงไม่ได้คืนน่ะ ไปจอยครีเอทีฟรอดีไหมนี้ โอ้โห ถึงกับเซ็งเลย Survivor ไปไม่ได้นะครับ อ้าว สวัสดีพี่แท็ก สวัสดีครับ ดื้ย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 ดื้อดื้อน่าจะไม่อยู่นะครับ น่าจะ AFK อยู่ โอเค Survivor เข้าไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวรอ Survivor เข้าได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมไปประกาศขายต่อเนาะ โอเค เจอกันอีกรอบนึง Oh, why you do that? <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น เออ ไม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือตะกี้รู้ไหมครับ ผมไปเกิดตรงไหน ผมไปเกิดตรงนู้นน่ะ ไม่มีด้วยเว้ย ผมไปเกิดตรงนู้นน่ะ ตรงข้างบ้านตรงที่ผมจับแกะมาทีแรกอะ แล้วเชือกหายอะ เชือกไม่อยู่แล้วอะ ครับ โอ้ยังจะมาทักกันอยู่ยังจะร้องไห้แล้วเนี่ย โอ้แล้วผมลากแกะมาจนแบบคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหม คุณผู้ชมจะร่วมร้องไห้ไปกับผมไหม โอ้อะไรวะเดี๋ยวไอ้นั้นผมหายอะไอ้ที่จับอะ ไอ้เชือกอะไอ้เชือกอะน้องเขาอุตส่าห์ให้มานะฮะ แล้วมันก็ทำยากซะด้วยสิทำจากสลามบอลใช่ไหม ผมโผล่มาตรงไหนนะ เดี๋ยวนะ ผมโผล่มาตรงนี้ นี่ ไม่ใช่ดิวะ แถวๆนี้แหละผมโผล่มาตรงกำแพงบ้านเขาเนี่ย เนี่ยตรงนี้ผมลากไปตรงเนี้ยผมโผล่มาตรงเนี้ยเข้าเกมมาก็โผล่มาตรงนี้เลยแต่ไม่ได้กดอัดไว้นะครับก็เลย ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าเซิร์ฟดับไปนานพอสมควร โอ้แกะผมหายอ่ะ เชือกผมก็หายอ่ะ เชือกผมหายแกะผมหายโหแล้วผมลากมาแบบ โอ้ โอ้น้องถามว่าไม่เล่นทีที่นั่นเหรอครับ เข้าไม่ทัน โอ้หายไปแล้วฮะ โอ้แกะหนึ่งตัวที่แบบลากมาโคตรโคตรละนานเดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นดิ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมว่ายน้ำไปดูแกะตรงนู้นก่อนก็คือเหมือนกับ ว่าไอตอนช่วงที่ผมลากแกะไปอะนะเหมือนกับเซิร์ฟเริ่มมีปัญหาละอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอจังหวะเซิร์ฟดับปุ๊บมัน Server มันก็จะทำการ backup ตัวเองไว้ตลอดใช่ไหมครับไอช่วงนาทีที่ผมมายืนอยู่ตรงบ้านตรงนั้นน่ะ อาจจะเป็นนาทีที่ การ backup มัน save ไว้พอดีไงมันก็เลยมาเกิดตรงนั้นนะฮะ นี่ผมเดาเองมั่วตัวหมดเลยเนี่ย โอ้แต่แกะผมหายเชือกผมก็หาย นี่อ้าวไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่แฮะ อยู่แต่แกะเทาน้ำตาลดำแสดงว่าแกะขาวยังอยู่ครับ แกะขาวยังอยู่สักที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยสักที่หนึ่งตรงนั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอเวลาทำใจแป๊บ ขอทำใจแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ โหผมลมเสียเนี่ยดูโอ้โห ว้าว โหสาลากมาตั้งไกลเนาะลากมาตั้งนานดีนะเนี่ยอัดไว้ <laughs> คือถ้าไม่อัดไว้นี่ไม่มีคนเชื่อผมแน่นอน นี่ผมมาเกิดตรงนี้ไอ้ที่เมื่อกี้บอกผิดนะผมมาเกิดตรงนี้ ตรงที่พาอ้อมมาทีแรกเนี่ย เห็นเชือกบ้างไหมเห็นเชือกบ้างไหม มีเชือกตกอยู่แถวนี้ไหม ไม่มี ดูดีดิ ไม่มี เนี่ยผมเกิดมาตรงนี้เลยตรงนี้เลย แล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันเกิดตรงนี้ทำไมมันย้อนกลับไปไกลเหลือเกิน ก็เลยกดวาร์ปไปบ้านนะครับ กดวาร์ปไปบ้านปุ๊บแล้วก็แบบไปเช็คของว่าของผมยังอยู่ครบหรือเปล่า ปรากฏว่าธนูอะไรก็ยังอยู่นะแต่ว่า แกะผมหายอ่ะ สาลากไปถึงบ้านแล้วว่าอยู่ไหนวะคงไม่อยู่ระหว่างทางมั้ง แกะผมหาย แกะผมหาย แกะหายอ่ะ แกะหาย โธ่เอ้ยคือเรื่องมูลค่ามันไม่เท่าไหร่หรอกครับเดี๋ยวผมขายของขายดินขายอะไรไปมันก็ได้ตังค์มาซื้อแล้ว1,000อ่ะแต่แบบ อุตส่าห์ลากมาเนาะอุตส่าห์ใช้เชือกที่น้องเขาอุตส่าห์โยนมาให้อะแล้วมันใช้สลัมบอลคาร์บอ่ะ อุตส่าห์ใช้ของมีค่าที่น้องเขาอุตส่าห์ให้ ยังครับ โอ้ยเซ็ง ก็สรุปว่าแกะหายนะครับก็เดี๋ยวผมไปหาทาง ซื้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อแล้วกันกลับบ้านดีกว่า โอเคงั้นเดี๋ยว นี่ TNT Run ยังจะเล่นอีกใช่ไหม คือถ้าเล่น TNT Run คนที่อยู่ประมูลผมมันจะน้อยลงไง ผมเอาธนูมาถือไว้ก่อน เซิร์ฟจะพังอีกไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผม เริ่มประมูลเลยแล้วกัน แกะหายอ่ะ <laughs> โอเคประมูลดีกว่า แน่ นี่ครับประมูล Bow Unbreaking 3 Flame 1 Power 4 สนกด N ตามด้วยราคาโป๊ะ จะมีคนสนไหม ผมว่าเขาไปเล่นแน่คนหายไปอีกแล้ว เขาไปเล่นทีรันกันหมดเลยเนี่ยดูดิดูดิดูดิ รีบเกมกันหมดเลยอ่ะ N 902.14 ต้อง NOW เนาะเดี๋ยวเขางงกันเนาะ ผมจะได้แค่900กว่าบาทเองเหรอ ไม่เป็นไรครับ ผมประกาศประมูลไปแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องแบบรักษาสัจจะนะครับ ยังไงก็ต้องรักษาสัจจะ คนที่ประมูลก็คือ SST Flexo เนาะ มา นี่คือวิธีการประมูลของใน Smilekrub นะครับ วิธีการขายของก็1,000 1,000 อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็น้องนี่แหละที่มาสร้างบ้านนี่แหละ เขาก็บอกว่าเขาอยากได้นะฮะ ก็จะมีคนประมูลเพิ่มไหมครับ ไหนเขาบอกว่าอยากได้ธนูไฟ ไอคนที่อยากได้ธนูไฟเห็นประกาศขายตั้งหลายบาทนี่ผมจะขายได้1,000 เดียวจริงอ่ะ คือนี่ power 4 เลยนะเว้ย อ่ะ ก่อนจะนับถอยหลังนะครับ ก่อนจะนับถอยหลัง เดี๋ยวผมก็จะให้น้องคนนั้นเขาไปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดไม่มีใครสนใจ ถ้าไม่มีใครให้เพิ่ม ผมจะนับแล้วนะ เร็วแฮะ คือคราวนี้เขาไปเล่น TNT รันกันหมดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับน้องเขาบอกว่าเขาจองมาแล้วแหละ เขาบอกว่าเขาอยากได้ ผมก็เลยบอกขอขั้นต่ำ1,000 นับ 5 แล้วกัน นับ 5 แล้ว นับ 5 แล้ว นับ 5 ไม่มี งั้นก็นับ 4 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 ได้1,000 เดียวก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่คิดมากอยู่ละ 1,000 เดียวก็ได้ แกะก็หาย อันนั้นก็หาย ขายธนูได้1,000 เดียว เฮ้ย 3 2 2 แล้ว โอ้โห ไม่ได้จริงเหรอ ไม่มีใครให้จริงเหรอ ไม่มีใครให้จริงอ่ะ โอ้ย นี่เขา modify บ้านเขาเยอะแล้ว โอ้ 1,500 ครับ โอ้ 1,500 1,500 1,500ครับ SST Form Drive ตอนนี้อยู่ที่ 1,500 นะฮะ 1,500 นับ1นับ5เขาพิมพ์อะไรมา ตังยังมียังสู้อยู่ แต่เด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  นับ4โอ้ผมได้สัก 1,500 นี่ก็น่าจะใช้ได้แล้วจริงๆผมขอแค่1,000 เดียวก็เอาแล้วนะฮะ แล้วเขาจะเสนอราคาเพิ่มเองทำไม โอเค 1,600 นับ5 2,000 2,000 2,000 นับ3เลยอะ นับแค่3พอ 2,000 2,000 2,003 บาท 2,004 บาท เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆครับ 2,015 2,015 นี่คือการประมูลนะครับก็ประมูลก็บอกว่าเรามีอะไรบอกว่าเราจะประมูลอยากมีอะไรแล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดเขาสนใจให้เขาพิมพ์อะไรต่อด้วยราคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณ15 นับ3 2,015 บาท นับ2มีใคร อีกไหม โอเคเขาน่าจะได้ไปแล้วนะฮะ อ้าว 2,300 ยังไงนะก็นี่ของเขาไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ดิ เพิ่มทำไมอ่ะ โอ้โย เสียงอะไร เขาเพิ่มเองทำไม โอเคผมขายให้คนนี้แล้วกัน โอเค โบ ขายให้ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ AOUZATH AOUZATH ก็คือยังไงก็ทีแรกมัน ราคา2,000อ๋อ คนนี้เขาสู้มา 2,200 อ๋อผมลืมดู ดีใจด้วย อ่ะ แถมเนื้อซอมบี้ไปอันนึง ขอบคุณครับ <laughs> ไปไหนละ เอาไปอวดมั้งครับ เอาไปอวดมั้ง โอเค เดี๋ยวเช็คตังกันสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นเงินเข้าแล้วเนาะ ดูสักหน่อยว่าผมมีเท่าไหร่ มันนี่ครับ 2,887 สมายนะฮะ ก็ เจ๋วใช้ได้เลย ซื้อแกะได้2ตัวพอดี นะครับ โอเค ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับ ที่ได้ ที่ประมูลได้ไปเนาะ ขอชุดก่อน โอเคครับ งั้นวันนี้ก็พบกันแค่นี้นะฮะ ก็มาจับแกะก็ไม่ได้แกะนะครับ เนื่องจากเซิร์ฟล่ม จะเล่น TNT Run ก็เซิร์ฟเต็มนะครับ เข้าไปเล่นไม่ได้นะฮะ แต่ว่าก็ มีเรื่องดีตรงที่ว่าผมกะประมูลธนูเนี่ยว่าได้สัก1,000ผมก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าได้ในราคา 2,300 บาทนะฮะ ก็เจ๋งใช้ได้เลย ขอบคุณ น้อง อ่านชื่อไม่ออก อ้น โอซาทีเอช ช่างมันเถอะ โอเค ก็นะครับ อย่าลืมนะฮะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ย ก็ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เพื่อนเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเราเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเล่นเกมอะไร พาไปดูอะไร หรือว่าทำคลิปอะไร ก็มารอชมกันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย